วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ดร.สมนึก จงมีวศิน ในนามคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ หก กขป ผอ.ฝ่ายวิจัย อี อี ซี Watch กลุ่มศึกษาการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ให้สัมภาษณ์กับรายการ Health Station สถานีกลางสุขภาวะ และเครือข่ายสื่อสุขภาวะ
ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากขปเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร ผมเนี่ยเป็นคณะอนุวิชาการในช่วงที่เรารับเรื่องต่างๆของสมัชชาสุขภาพตามจังหวัดต่างๆครับตามภาคต่างๆเข้ามา แล้วก็มีเรื่องของโครงการกขปเนี่ยเข้ามาจนมีกขปเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ โดยหลักการก็คือเราต้องการระบบสุขภาพที่เป็นธรรม หมายความถึงว่าความเป็นธรรมของระบบสุขภาพ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยผมพูดในยุคนี้เลยนะครับ มันมีความผันผวนมีความไม่แน่นอน
อืม
ภัยคุกคามมันก็เยอะมาก ล่าสุดที่เราเพิ่งเผชิญมานะครับตอนนี้เราเรียกว่ายุคโพสต์โควิดนะครับ นั่นคือโควิด สิบเก้า นะครับ ที่เป็นการระบาดทั่วโลกนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ หนักมากจนถึงขั้นตอนนี้เราเรียกว่าเป็นภัยพิบัติจากสภาพภูมิอากาศแล้วนะครับ
อืม
แล้ววิกฤตเหล่านี้มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของความเหลื่อมล้ำ หมายความว่าประเทศไทยมันมีความเหลื่อมล้ำอยู่แล้วนะครับ มีคนเคยประเมินว่าก่อนโควิดเนี่ยเหลื่อมล้ำประมาณ ยี่สิบสี่ เท่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยเหลื่อมล้ำมากกว่านั้นอีกนะครับ คนรวยก็รวยกระจุก คนจนก็จนกระจายนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเนี่ยก็จัดว่ามีความเหลื่อมล้ำในอันดับต้นๆ เพราะว่าเราเป็น พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีทั้งทำเรื่องการท่องเที่ยว มีทำเรื่องเกษตรกรรมนะครับ มีเรื่องของภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะเรากลายเป็นเขต อี อี ซี นะครับ อี อี ซี ก็คือ Eastern Economic Corridor นะครับ ชื่อเดิมคือระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ชื่อปัจจุบันคือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก มันก็ถาโถมเข้ามาในช่วงรัฐประหารเนี่ยฮะ พอเข้ามามันก็มาแบบที่เป็น top down นะครับ ก็เป็นนโยบายจากบนลงล่างมา ในขณะที่ภาคตะวันออกเองเนี่ย ก่อนจะมีรัฐประหารเนี่ย เราก็เผชิญกับปัญหา Eastern Seaboard คือการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบมากต่อสุขภาวะของประชาชนอยู่แล้ว ก็มาเจอ อี อี ซี ก็เพิ่มปัญหามากขึ้นไปอีก พอมาเจอโควิดก็หนักขึ้นไป หนักขึ้นไปแบบหลายเท่าตัวมากเลย
อืม
มันก็เลยเกิดกลุ่มคนมาสองกลุ่ม คือกลุ่มคนได้โอกาสกับคนด้อยโอกาสในพื้นที่ของภาคตะวันออกนะฮะ อันนี้พอมันด้อยโอกาสกับได้โอกาสมันก็เลยเกิดความไม่เป็นธรรม งั้นกขปเขตหกเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางที่จะทำนะครับในชั้นของกรรมการชั้นอนุกรรมการต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรม นั่นหมายถึงทุกคนจะต้องได้รับการดูแลทางด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตนะครับ การเข้าถึงปัจจัยสี่การมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ รวมถึงสุขภาพทางกายและทางใจด้วยนะฮะ ทางใจนี้นี่หมายว่าเจอโควิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ป่วยแต่เครียด เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้ก็ถูกล็อกดาวน์นะครับ บางพื้นที่ในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยเขามีลักษณะของ factory quarantine เลยก็คือว่าล็อกดาวน์ไม่ออกจากโรงงานใครป่วยก็ไม่ได้เข้าโรงงานหรือถ้าป่วยก็ต้องอยู่ในโรงงานหรือจัดพื้นที่เป็นเหมือนกับเรามี Home Isolation Community Isolation โรงงานเขามี Factory Isolation แบบนี้มันก็เกิดความเครียดอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นได้ชัดมากตอนกขปหกตั้งขึ้นมามันก็มีโควิดเข้ามามันก็เห็นถึงความไม่ทั่วถึงในการดูแลนะครับป้องกันนะครับโรคเกี่ยวกับโควิดเนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องของวัคซีนนะครับเรื่องของยารักษาโรคต่างๆนะครับเรื่องของการเข้าถึงบริการทางการแพทย์นะฮะก็จะได้ข่าวมากว่าภาคตะวันออกเนี่ยเอ๊ะทำไมมันมีตัวเลขที่คนติดโควิดสูงสาเหตุเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นพื้นที่แนวราบแบบสมัยก่อนแล้วที่ว่ามันมีพื้นที่กว้างๆสามารถมี Home Isolation Community Isolation ได้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ตามคอนโดตามห้องแถวเพราะมันเป็นโรงงานนะโรงงานก็จะมี community แบบนี้เกิดขึ้นมา มันก็ทำให้เกิดการระบาดโควิดได้ง่ายพอมันเกิดอย่างเงี้ยปั๊บด้วยศักยภาพของรัฐเองเนี่ยที่เข้าไปไม่ถึงเนี่ยนะครับก็ต้องพึ่งศักยภาพของประชาสังคม